อันนี้เอามาใหม่ อันนี้ ต้นใหม่ต้นใหม่ เข้านี่ลงนี่มาก่อนที่ตั้งเนี้ยได้ แล้วเข้าตรงเนี้ย
เออออกมาจากวัดเนี่ยแล้วก็เบิ้ลเครื่องแล้วก็พอพอเกียร์เกียร์เสร็จเขาก็อัดเต็มที่เลย
อ๋อ
เออแต่ผมไม่รู้ไปเกิดอุบัติเหตุผมว่ามารู้ทีหลังเนี่ยเขามาบอกว่า
อืม
รถคันในเนี่ยเออไปชนชนบ้าน
คือเบิ้ลออกไปนี่ไม่ไม่ไม่มีสัญญาณว่าจะเบรกเลยว่า
อ่าเขาออกมาออกมาผมก็ออกตัวปั๊บก็ล้อฟรีอัดเต็มที่เลยอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ดับขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
แต่ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
ออกจากวัดแรงมากออกตัวปั๊บโอ้โหพุ่งเลยอ่ะอัดเต็มที่เลย